เห็นไหมอ๋อกอริลลาหน้าตาแบี่ขอก่อคิงคองนี่คิงคองคิงคองทาค s ท u n stuff for e i e r y b o d y

แมไพเลทนะคะไพเลทโฮเทลใหญ่เด uh, yeah, ีดินี่ก็ไพเลทโฮเทลนะคะตรงนี้แม่มาจิดถนนใหญ่เลยเดี๋ยวดีแอดดับไพเลทโฮเทลนะคะนี่นะคะห้องเราเดี๋ยดิ you have ไพเร็ดโฮเทล yes เรามาพักที่โรงแรมจุนสลัดนะคะเรามาพักที่ จนสลัดโรงแรมจนสลัดดูสิมีสามห้องนอนที่เบดรูมเดี๋ยดดิี่บที่เบดรูมที่เบดนะคะเอาเด้อดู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 ด,ด,ดูโอ้มีวิวมีวิวให้ชมด้วยนะคะทุกคนเัคะมีวิวให้ชมลยอาเด็ดด้อยู่เฮีย น่าสนุกสุขสันต์มากนะคะเอาเล็วหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามเออทุกคนเรามาพักโรงแรมนี้เพราะว่าเราอยากไปตรงนี้นะคะ The Island w e just s t a y t e Hotel ไรอะ อันฟอนออร this this island นะคะ you gotta go check it out today นะคะใช่ไหมน่าจะสนุกนะคะห้องเด็กมีที่นี่ด้วยไม่ได้เก็บของมีชั้นมีชั้นมีชั้นวางของเนาะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะมีกระจกเป็นกระจกเลื่อนได้ก็ห้องน้ำ นี่นะคะห้องเด็กอันนี้ก็ห้องพ่อก,กับแม่นะคะมีห้องน้ำในตัวเลยนะคะมีคอฟฟี่ด้วยเห็นไหมกาแฟไมโครเวฟลิฟิ์เชอร์เตอร์ Good morning <c oughs> Good morning at Tennessee morning at Tennessee Good morning from the hotel นะคะ Margarita View <you> สวยงามไหมคะวิวสวยมาก <'m> ๆนะคะ <you? S 2> ตอนเช้าเช้า Good morning Tennessee at Tennessee Palace นะคะ Palace style hotel ห mm ้องแมมที่เราพักนะคะเล็กๆ ไอ้ก็ลูกซีบมิ่งพูกอ่ะไอ้ลูก Pilot ไพรเล็ตเป็นเมลล่าไอ้ลูกไอ้ลูกไพรเล็ตโฮเทลมีซีบมิ่งพูกด้วยซีบมิ่งพูกตรงโน้นนะคะเห็นไหมที่เล่นตรงโน้นสิงซ,ซาสวรรค์ <Okay. S 1> อันนี้ห้องรับแขกโรงแรมนะคะทุกคน หอยด้วยหอยดิสติวนะคะดิวฟอร์มเดอะโฮเทลวิสต์แอดมาการิตาวิวเทนนิสีนะคะแอดเทนนิสี ลูกลูกต่อนะคะ The ต s ออนะคะ h oh, this this hotel we stay last n i h ดดิ This <Yeah. S 1> is hotel we stay last n i นะคะตเหมือนตนะคะการการตกแต่งเหมือนายเ o ตนี่ไง p i l o e s s ิ d last night t h เ s ล u t ติเก e นะคะว so we can we cannot make it dinner last night ่ย